ห้าและหกเจ็ด หนึ่งและสอง ห้าและหก เจ็ดและแปดเดินหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหก เจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดจบ สามรอบละ
อันนี้ขอเพลงเพลงเอาตั้งหนึ่งก็ได้แล้วก็เพลง
ก็เดี๋ยวเปิดเพลง เดี๋ยวไปเอง
ถ้า ถ้าเป็นเพลงแรก ก็ เป็น เราไม่ต้องแก้ได้
ไม่รู้ว่ะ
แถวแถวยังไม่ได้เรียน แถวก็ยังไม่ได้เรียนเลยอ่ะ
กันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
โอ
เร็วๆเลยเร็วๆเลย ยังเลยค่ะ แล้วมีกล้วยให้กินด้วยนะ
และช่วงนี้ก็มาอีกแล้ว
เราไปโยม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ล็อก back ล็อก back ล็อก back
และช่วงนี้ก็มาอีกแล้วครับ
อะไรฮะ
มาในจังหวะ offbeat
มันจะอย่างนี้หนึ่งสอง แล้วก็ล็อก back อีกทีแล้วก็ล็อก back ตรงนี้หมุนเลย ล็อก back เดี๋ยวคนก่อนคนเขามีสองคนน่ะที่เขาไม่ได้เคยเต้นเลยเดี๋ยว สองอ่ะ สลับเท้า หนึ่งสองสามและ ห้าและหก เจ็ดและอ๋อไปข้างหน้าเลย พี่โหสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และหกยกเจ็ดและแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดมันจะมีแค่สองหน้า ได้แล้วใช่ไหมยังคะ เขาได้แล้วเขาได้กันแล้วเล่นกันหมดแล้วแต่ว่า เล่นกันหมดแล้ว
มีเราสองคนเต้นไม่ได้
เล่นกันหมด
และ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
และช่วงนี้ก็มาอีกแล้วครับ อะไรครับ มาในจังหวะ offbeat
พอไงพอยัง พอเหรอ พี่สุไม่เอาลอยกระทงลำใช่ไหม เยอะเดี๋ยวเอาไปด้วย เอาไปด้วย ไม่ลอยลอยกระทงลำเอาเปล่าไม่เอาไม่เอา ก็ส่งไปแค่นั้น ไม่ลอยกระทงลำเราเคย แล้วเพลงนี้ได้ไหมอ่ะเพลงนี้ไงอ่ะงั้นป้าบิดไปดิ เพลงอะไร ลำวงเหรอ หนึ่งและสอง ไหนไหนก้าวชิดขึ้นมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมก่อน สี่เหลี่ยมก่อนเออยังไม่สี่เหลี่ยมก็ทำอย่างนี้ ก็ เมื่อกี้ไม่ได้เป็น
พี่มอนไปไหนมาเนี่ย
ก้าวชิดขึ้น
พี่โยสวัสดีค่ะ
ไปหากิ๊กมา อ่ะเดี๋ยวลองเริ่มใหม่เริ่มใหม่
พี่โมสวัสดีค่ะ
อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
หายไปหลายวันเลยนะ
ตูสเต็ป
เอาเหรออากาศมันเย็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาจะเอาเพลงนี้แต่จะเต้น เต้นอย่างนี้
เปลี่ยน
เราวงลอยกระทงไง เต้นเพลงเต้นเพลงเมื่อกี้ แต่จะเอาท่านี้ หนึ่งและอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดเปิดให้เต้นก่อน
มันมีกล้วยกินนะมีกล้วยกิน
และช่วงนี้ก็มา
สาวน้อยกระโปรงแดง เปิดตูดแล้วตูดต้องปากด้วย ลืมอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้ดูมาไงเล็ก
แป๊บเดียวก็ได้
ไปนึกว่าไม่เป็นเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู
โอเคละไอ้ตัวเล็กเอาโอเค
จะไม่บอกแต่แรกว่าจะเอา
และช่วงนี้ก็มาอีกแล้วครับ
อะไรฮะ
มา
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ซ้ายชิดขวาชิด